วันนี้นะครับผมอยากมาให้ความรู้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจและเตือนทุกคนครับว่าโรคเส้นเลือดสมองเนี่ยนะครับมีอยู่2ประเภทครับอันที่1คือเป็นแบบหลอดเลือดสมองแตกก็คือมีเลือดเนี่ยออกในเนื้อสมองครับ แบบที่2คือเป็นหลอดเลือดสมองตีบนะครับซึ่งอาจจะเป็นแบบน้อยๆนะครับหรือว่าเป็นแบบไม่เยอะหรือคนที่เป็นเยอะเนี่ยคือมีลิ่มเลือดเลยครับลิ่มเลือดในไปอุดตันในหลอดเลือดแดงใหญ่ในสมองซึ่งทั้ง2กรณีรักษาต่างกัน แต่ถ้าคุณมาในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยมีโอกาสถึงขั้นหายขาดได้นะครับเนาะผมจะเล่าอันแรกก่อนนะคือเรื่องหลอดเลือดสมองแตกนะครับเนาะลักษณะแบบนี้ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยอันนี้เป็น เนื้อสมองคนเราภาพจากภาพ CT สแกนเนี่ยมันจะเป็นสีดำๆแบบนี้สีขาวนี่คือจุดที่เลือดออกในสมองเห็นไหมตรงนี้ เนาะสีขาวๆนี่คือจุดเลือดออกในสมองซึ่งการรักษาเนี่ยถ้าอาการหนักเนี่ยนะครับคุณหมอผ่าตัดก็มักจะอธิบายให้ฟังก่อนว่าโรคเกิดจากอะไรและการผ่าตัดนั้นจะผ่าเพื่ออะไรแต่ส่วนมากครับการผ่าตัดเนี่ยผ่าเพื่อมีชีวิตรอดไม่ได้กลับมาเดินได้เหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยกรณีแรกคือถ้าเป็นหลอดเลือดสมองแตกเนี่ยโอกาสกลับมาเดินได้มีครับแต่ไม่เยอะ แต่เป้าหมายการรักษาคือมีโอกาสรอดครับโอกาสรอดในสภาพอาจจะเป็นผู้พิการบางคนอาจจะเจาะคอให้อาหารทางสายยางแล้วก็ดูแลต่อเนื่องนะครับเนาะแต่กรณีที่2เนี่ยนะครับก็คือว่าเป็นหลอดเลือดสมองตีบนะครับเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณต้องรู้สัญญาณเตือน ถ้าคนรู้สัญญาณเตือนแล้วคุณไปโรงพยาบาลเร็วคุณมีโอกาสกลับมาใกล้เคียงปกติเลยสัญญาณเตือนคือนะครับมี4ข้อ 1. อ่อนแรงครึ่งซีกชาครึ่งซีก 2. ปวดหัวตามัวฉับพลัน 3. เวียนศีรษะเดินเซฉับพลัน 4 ก็คือพูดไม่ชัดฟังคนอื่นไม่เข้าใจหรือปากเบี้ยวแบบนี้ไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดและคุณหมอก็จะเข้าอุโมงค์สแกนสมองและถ้าสแกนแล้วเป็นแบบนี้ครับ คุณมานี่คือภาพสแกนสมองอันเมื่อกี้ที่เคยดูกันสีดำๆคือเนื้อสมองปกติ สีขาวนี่คือจุดที่มีลิ่มเลือดครับอุดในหลอดเลือดแดงใหญ่ในสมอง ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าคุณปล่อยไปเมื่อเวลาผ่านไปครับแล้วคุณมาโรงพยาบาลช้าจะกลายเป็นแบบนี้ครับลิ่มเลือดยังคงอยู่แต่สมองตรงนี้ดำไปหมดแล้วคำว่ามันดำแปลว่าขาดเลือดไปจนเกือบจะ 100% แล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แต่ถ้าคุณมาเจอคุณหมอตรงนี้ ที่มีแค่ลิ่มเลือดตรงนี้อุดอยู่เท่านั้น มีโอกาสที่คุณจะกลับมาเดินได้ด้วยเทคโนโลยีนะครับในการให้ยาละลายลิ่มเลือดถ้ามาในเกณฑ์ที่กำหนด และถ้าอาการหนักระดับหนึ่งครับแล้วคุณหมอส่งตัวคุณไปทำสิ่งที่เรียกว่า mechanical thrombectomy หรือการดูดลิ่มเลือดตรงนี้เลยลิ่มเลือดที่อยู่ตรงนี้ครับสีขาวนี้ดูดออกมาข้างนอกเลยเพื่อให้เปิดหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองได้ใหม่ คุณมีโอกาสกลับมาเดินได้ภายใน3เดือนนะครับเนาะซึ่งวิธีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการดูดลิ่มเลือดนะครับลักษณะการทำก็คือว่าคุณหมอที่เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับเขาก็จะ ใส่สายสวนนะครับ ไปตรงบริเวณขาหนีบหลอดเลือดแดงใหญ่ตรงนี้แล้วค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับ ผ่านหัวใจแล้วก็ผ่านไปขึ้นในเนื้อสมองแล้วก็ไปดูดลิ่มเลือดตรงนี้นะครับด้วยอุปกรณ์ตาข่ายแบบนี้นะครับดูดลิ่มเลือดอันนี้ออกมาและทำให้เลือดเนี่ยกลับไปเลี้ยงใหม่ที่ส่วนสมองส่วนปลายได้ ซึ่งวิธีนี้นะครับหลายคนวันรุ่งขึ้นเนี่ยกลับมาเดินได้เลยหลายคนก็อาจจะมีความพิการหลงเหลือแต่กลับมาเดินได้ใน3เดือนซึ่งแบบนี้ครับบอกว่า keyword สำคัญคือว่าคุณต้องมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งคุณต้องรู้สัญญาณเตือนที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้และที่สำคัญครับคุณต้องมาเร็วภายใน6ชั่วโมงแรกหลังเริ่มมีอาการ ถ้ามาเกินหลังจากนั้นโอกาสที่คุณหมอจะมี option ในการรักษาแบบนี้นั้นก็น้อยลงเรื่อยๆนะครับสุดท้ายนี้ครับขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกคนนะครับที่ยังไม่ป่วยนะครับให้ทุกคนเนี่ยนะครับดูแลตัวเองให้ดีควบคุมโรคประจำตัวที่เป็นต้นเหตุอัมพาตนะครับเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันโลหิตสูงนะครับใครยังไม่เคยเป็นอย่าชะล่าใจคุณในวัย 40 นะครับมีโอกาสเป็นโรคเหล่านั้นอย่าลืมเช็คสุขภาพประจำปีหรือประจำครึ่งปีด้วยนะครับ